Sul mare luccica l'astro d'argento, placida è l'onda, prospero è il vento. Sul mare luccica l'astro d'argento, placida è l'onda, prospero è il vento. Venite all'agile barchetta mia, oh Santa Lucia, Santa Lucia. Venite all'agile barchetta mia, oh Santa Lucia, Santa Lucia. Con questo zeffiro così soave, ah, com'è bello star sulla nave. Con questo zeffiro così soave, oh, com'è bello star sulla nave. Su passeggeri, venite via, oh Santa Lucia, Santa Lucia. Su passeggeri, venite via, oh Santa Lucia,
สวัสดีครับผมพันจากกลุ่ม
Santa.
Card Master The Special Player Card นะครับ ก็มาถึงในส่วนของการประกาศผลรางวัลร้อนแสด Contest นะครับผม แล้วก็มีน้องๆเข้าประกวดนะครับ ทั้งหมดก็คือ 7 ท่านนะครับผม ก็อย่างที่เห็นในช่วงต้นคลิปไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ในส่วนของการตัดสินนี้คือค่อนข้างยากมาก เพราะน้องๆแต่ละคนก็ตัดมีทั้งการ adapt ในส่วนของการคิดคอนเซปต์นะฮะ แล้วก็จากกติกาที่ให้ไว้ตอนนี้เราก็ได้ในส่วนของผู้ชนะแล้วนะครับ ก็ผู้ชนะนั่นก็คือ มีตื่นเต้นเล็กน้อยใช่ไหมต้องมีสาวประกอบนะนั่นคือน้อง NNUT นะครับผมเก่งมากแล้วครับผมตบมือให้เลยนะครับที่ให้น้อง NNUT ชนะเพราะว่าหนึ่งก็คือมีความสมบูรณ์ของท่าค่อนข้างสูงมากนะครับผมความ smooth นะครับผมแต่ว่าถ้าจะมีในส่วนอะไรที่นิดๆหน่อยๆตรงนี้คือเราก็ไม่ได้สนใจแล้วมากเราเน้นในส่วนที่ว่าน้องก็มีความตั้งใจฝึกเพราะว่าทุกคนก็ฝึกมาพร้อมกันนะครับก็มีในส่วนของการ เราเห็นถึงความพยายามนะครับและอีกอย่างนึงคือน้อง NNUT แม้กระทั่งว่าในคลิปอาจจะมีการนั่งกับพื้น <laughs> ก็ตัดกันแล้วแต่นะครับแต่ตรงนี้เราก็ไม่ว่ากันเพราะตรงนี้เราก็เล็งเห็นแต่ที่สำคัญก็คือก็ขอขอบคุณน้องทุกๆท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติและก็ในส่วนของการมาร่วมสนุกการแข่งขันกันนะครับแต่เป็นอันที่น่าเสียดายนิดนึงที่ว่าเนื่องจากว่าผู้เข้าแข่งขันนะครับไม่ครบ10คนนะครับผมในส่วนของรางวัลก็คือ Smoke and Mirror 5นี้ก็ต้องมาลายหายไปนะครับก็กลายเป็นว่าได้แค่เสื้อไปหรือ จะได้เสื้ออันนี้มีไม้แขวนด้วยไหมได้เสื้อพร้อมลายเซ็นไปนะครับแต่ตอนนี้คือในเมื่อ เป็นการแข่งขันตัดไพ่ใช่ไหมได้เสื้อเดียวมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ก็เลยแจกเป็นไพ่ bicycle ไปนะครับแต่ว่าจะมีลายเซ็นของ Practic คุงนะครับผมเป็นนักมายากลระดับสากลระดับโลกเลยน่าจะรู้จักกันนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะซีลนะฮะก็แกะซีลแล้วให้เขาเซ็นในส่วนของตัวเนื้อใบเลยนะครับผมตอนนี้ก็ขอยินดีกับน้อง ANUT ด้วยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมเหตุผลกลใดน้อง ANUT ได้เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเลยครับผมตอนนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับน้องๆทุกๆท่านทั้ง7ท่านนะครับที่ให้เกียรติและก็มาร่วมการแข่งขันกันนะครับในส่วนของคราวหน้าเราจะมีการแข่งขันอะไรนั้นก็โปรดติดตามชมนะครับผมแต่คราวหน้านี่รางวัลถึงใจแน่นอนนะครับโอ้โห ท่าส่วนท่าเนี่ยก็จะยากขึ้น <laughs> ในคลิปนี้เนี่ยโอ้โหบ่นกันระงมแล้วเนาะโอ้โหท่าพี่แม่งยากที่หายเลยนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคราวหน้าท่ายากกว่าเดิมครับแต่ว่าของรางวัลนี่มึงต้องฝึกกันเลยล่ะอ้าวนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคน
เกิดเป็นลูกผู้ชายไม่เคยกลัวอายไม่เคยกลัวตายชอบความอันตรายเล่นปืนเล่นพายเล่นไฟผู้หญิงสวยๆรายเขาบอกว่าหญิงแสนอันตราย
เหมือนกับไฟพร้อมเผาผู้ชายให้วอดวา
เจอสาวสวยมีสไตล์คนไล่เข้าไฟรีบเข้าไปทานควันไม่ใช่ผู้ชายขี้อายยิ่งกลืนน้ำลายแข่งขาผ่านกันเธอร้อนเหมือนกับไฟเราก็ไวไฟเหมือนน้ำมัน
เจอกันดวงเดียวคงวอดไว้เป็นไรกัน
เหมือนกับหนังแอคชั่นราฟันก็ต้องมาแน่นอนไม่มีจืดชืดไม่มียืดยาดไม่มีน้ำเน่าเหมือนในละครทุกๆฉากทุกๆตอนจะมีแต่ความสะใจระวังตัวไว้นะคนดีดีจะหมดน้ำดับไฟอยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเธอสวยเซ็กซี่ฮอตอย่างกับไฟเราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเข้าไปเข้าไปเข้า ไปเลยกับไฟ
ในตอนนี้อากาศมันร้อนเหมือนกับไฟเธอเซ็กซี่เธอฮอตเหมือนกับไฟเราผู้ชายก็ชอบเล่นกับไฟยิ่งอันตรายถูกใจ
เปิดไฟสายตาไปเจอสาวสวยผมก็เดินหน้าได้เข้าไปสวัสดีครับน้องสาวไม่ทราบว่าน้องนั้นชื่ออะไรมีเบอร์โทรไหมครับและบ้านน้องอยู่แถวไหนจะรังเกียจเธอไหมครับแต่ขอไปวิ่งอยู่ในหัวใจก็ตั้งแต่หัวจรดเท้ารูปร่างก็ได้สัดส่วนลงตาคมกริบคู่นั้นยิ่งมองยิ่งเย้ายวนเวลาที่เธอขยับกายทำเอาใจผมปั่นปวดกลัวถ้าเล่นกับเธอมากไปผมคงตายก่อนวัยอันควร ตัว